สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่พบกับผมนะครับพานนัดนะครับนี่พานดาวทางหลังครับ นี่ปลามาเอาต่อนะครับ เป็น
ฝนก็จะตกอะ
ต่อแดงครับ จะแข่งกับฝนทั้งเหมาะนี่ ฝนก็กำลังจะตกครับ ติดต้นงิ้วนะครับ
ฟ้า ฟ้าขึ้นต้นงิ้วอีกแล้ว
หนามงิ้ว โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูใต้ต้นนะครับ มาเดินทางครับ ครับ เกางิ้วครับ ดูดีกินได้ปลากันขึ้นเกางิ้วครับเหมาะ
มีน้ำก้า
โอ้หมีก็อันพอฮัน
นี่อ่ะลูก
ไหนบ่
ยังจะไรจะขึ้นต้นงิ้วซะแล้ว
ต่อยจุดนี้ครับ
โอ้
สูงอยู่มาให้บัดดีครับผมนี่กับพันบาวครับ มาใหญ่ตัวได้แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่
ใช่อยู่เนอะ
โอเคครับนี่เจ้าของเปิ้น นี่ เดี๋ยวจดเล็กขึ้นเนาะ
เขาก็จะตีจะได้ดิ
อืมขอ
นี่ก็จะเที่ยวที่นี่นะ
นะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปเต็มชุดครับ เราพิจารณาครั้งสุดท้ายครับผม
ต่อนั้น
สูงประมาณประมาณประมาณจะไร
สิบแปด
เนาะ ประมาณสิบแปดสิบแปดเซนครับ
ต่อนี่พี่ผมกลัวนะแต่พี่กลัวไอ้มดมด
นะครับ
นั่นเอง
อยู่กิ่งปูนนะครับปุ่นปุ่นฝั่งลงปุ่นโอเคครับผม นี่แต่งตัวเลยนะครับ โอ้ยหากำ
มาบึด นี่ติ๊ก
ขอเตอร์สติ สั่งเสียงเลย
เอาคุ้มคุ้มนั่น
เอาต่อนี่ลำบากทุกอย่างนะครับ นะครับพันบาวจะตอกคอยขึ้นแล้วครับ ต้นนี้แข่งกับฝนครับต้นนี้ เออเจ้าที่เจ้าแดนเจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาต้นไม้ต้นนี้ วันนี้ลูกขอมาเอาต่อเน้อเดี๋ยวจะปั่นให้ติดพื้นต้นย่าอย่างผิดพลาดไปขอสุมาอภัยด้วยเน้อ ซึ่งก่อนได้บอกได้กล่าวขอสุมาอภัยด้วย ให้ลมพัดฝนไปไกลๆเน้อ เดี๋ยวจะปั่นให้ถึงพื้นต้น อย่างอื่นเขาไม่กลัวนะครับเขากลัวถุงมืออย่างเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตามพันดาวขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับพานเบากำลังขึ้นมาครับ อืม ครับ ต่ออยู่ด้านหน้านะครับนี่ นะครับต่ออยู่ด้านหน้าแต่ออกไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งหลุมนี้นะครับตัดกิ่งหลุมแล้วก็ ตัดกิ่งบนนะครับให้มัน มันโน้มมาหาตัวเขานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรุ่นนะครับ ว่าจะ ลงมางามก็แต่หางใหญ่นะครับนี่ ครับต่อติดปุ้นครับ เอานะ เนี่ย ระวังระวัง นะครับโอ้รังใหญ่นะครับ ยอดครับผม นะครับฐานดาวตบใส่ถุงเรียบร้อยครับ มาเอานุ่นไปด้วยดิ เหลือไว้นะครับเหลือไว้เดี๋ยวต้องฆ่าแม่มันนะครับ สูงอยู่เหมือนกันนะครับ น้ำก็ประมาณเกือบสามนิ้วนะ ตัดเลย นะครับ ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ อื้อหือขาวโจ๊ะโป๊ะ สุดยอดครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปพอใกล้ๆครับ ดูความขาวกันใกล้ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับ โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับผลงานวันนี้ครับผม ยางพลุครับ อืม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ